ยินดีต้อนรับสู่ช่องคำไทยๆค่ะ วันนี้นะคะ ช่องคำไทยๆกลับมานำเสนอลำดับพระมหากษัตริย์กรุงศรีอยุธยาในตอนที่ 4 กันค่ะ สำหรับนะคะ ลำดับพระมหากษัตริย์ กรุงศรีอยุธยานะคะในตอนนี้ตอนที่ 4 จะเป็นของสมัยในราชวงศ์สุโขทัยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ลำดับที่ 17 ค่ะ สมเด็จมหาธรรมราชาธิราช ซึ่งมีพระนามเดิมนะคะว่าขุนพิเรนทรเทพ ทรงมีเชื้อสายราชวงศ์พระร่วงค่ะ แห่งกรุงสุโขทัย ภายหลังนะคะจากที่เสียกรุงศรีอยุธยาให้แก่พม่า ในปีพุทธศักราช 2112 พระเจ้าบุเรงนองค่ะ กษัตริย์ของพม่านั้นได้สถาปนาให้พระมหาธรรมราชา ซึ่งขณะนั้นนะคะ เป็นเจ้าเมืองสองแควหรือว่าเมืองพิษณุโลกค่ะ ขึ้นเป็นกษัตริย์ของกรุงศรีในฐานะเจ้าเมืองประเทศราชที่ขึ้นตรงต่อหงสาวดีสำหรับพระมหาธรรมราชาธิราชนะคะ พระองค์มีพระโอรสและพระธิดาค่ะ 3 พระองค์ ได้แก่ พระสุพรรณกัลยา พระนเรศวร และพระเอกาทศรส ซึ่งพระสุพรรณกัลยากับพระนเรศวรนะคะ ได้ไปเป็นองค์ประกันอยู่ที่หงสาวดีค่ะ ซึ่งต่อจากนั้นนะคะในระยะเวลาต่อมาสองพระองค์ค่ะ จะเป็นกำลังสำคัญในการกอบกู้เอกราช แล้วก็ฟื้นฟูบ้านเมืองในเวลาต่อมาด้วยนะคะ ลำดับที่ 18 ค่ะ สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงเป็นพระโอรสของสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราช และพระวิสุทธิสตรี พระองค์ค่ะ เป็นพระธิดาของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิและสมเด็จพระสุริโยไทยค่ะ เมื่อครั้งยังทรงพระเยาว์นะคะ ทรงถูกนำตัวไปที่หงสาวดีในฐานะขององค์ตัวประกันเป็นระยะเวลา 6 ปีค่ะ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ ได้ทรงประกาศอิสรภาพจากพม่า ในปีพุทธศักราช 2127 ค่ะ พระองค์ค่ะเป็นพระมหากษัตริย์นักรบที่ยิ่งใหญ่ของไทยเลยทีเดียวนะคะ ทรงกอบกู้เอกราชของกรุงศรีจากพม่า และทรงมีวีรกรรมที่สำคัญในหลาย ๆ ครั้งอีกค่ะ เช่น การฆ่าพระแสงดาบปืนค่ายพม่าในพุทธศักราช 2129 ค่ะ และการทำสงครามยุทธหัตถีในพุทธศักราช 2137 ค่ะ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะ ทรงกระทำยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชาแห่งพม่า ณ ทุ่งดอนเจดีย์เมืองสุพรรณบุรีค่ะ เมื่อวันที่ 18 มกราคม พุทธศักราช 2137 ชัยชนะในครั้งนั้นนะคะ สงครามยุทธหัตถีนับเป็นเกียรติยิ่งใหญ่ค่ะของไทย กรุงศรีนะคะได้เอกราชคืนมาจากพม่า นับจากนั้นนะคะ พม่าก็ไม่ได้เข้ามารุกรานไทยอีกเลย ซึ่งเป็นเวลานานมากกว่า100 ปีเลยทีเดียวค่ะ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะ ทรงสวรรคตในขณะที่พระองค์นำทัพบุกพม่าในครั้งที่ 3 ณ เมืองห้างหลวง ในปีพุทธศักราช 2148 ซึ่งมีพระชนมายุทั้งหมด 50 พรรษาค่ะ ต่อที่ลำดับที่ 19 นะคะ สมเด็จพระเอกาทศรส พระองค์ค่ะ เป็นพระอนุชาของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ในการศึกกอบกู้เอกราชกรุงศรีนั้นนะคะ พระองค์ทรงรบเคียงบ่าเคียงไหล่กับพระเชษฐาในทุกครั้งค่ะ เมื่อครั้งที่ครองราชย์ต่อจากพระเชษฐานะคะ ในปีพุทธศักราช 2145 พระองค์ค่ะได้มีความสนพระทัยในการฟื้นฟูกิจการภายในของประเทศ และทรงส่งเสริมการค้ากับต่างประเทศด้วยค่ะ ในปีพุทธศักราช 2151 นะคะ ไทยได้ส่งราชทูตค่ะไปที่ฮอลันดา นับเป็นคณะทูตไทยนะคะ ชุดแรกที่เดินทางไปเจริญทางพระราชไมตรีกับประเทศยุโรปค่ะ ลำดับที่ 20 นะคะ พระศรีสวภาค พระองค์ค่ะเป็นพระโอรสของสมเด็จพระเอกาทศรสและพระอัครมเหสี พระองค์ค่ะเป็นพระมหากษัตริย์ที่อ่อนแอ ภายหลังจากที่ทรงครองราชย์ได้ประมาณ1 ปีค่ะ ก็ถูกกลุ่มขุนนางและพระอินทราชา พระโอรสอีกพระองค์หนึ่งของสมเด็จพระเอกาทศรสร่วมมือกันแย่งชิงอำนาจ พระศรีสวภาคค่ะ ถูกสำเร็จโทษในปีพุทธศักราช 2154 ลำดับที่ 21 ค่ะ สมเด็จพระเจ้าทรงธรรม พระองค์ค่ะมีพระนามเดิมว่า พระอินทราชา ทรงเป็นพระโอรสของสมเด็จพระเอกาทศรสและพระสนม ภายหลังจากการสำเร็จโทษพระศรีสวภาคนะคะ พระอินทราชาค่ะ จึงขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์กรุงศรี ซึ่งมีพระนามว่าสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม ในสมัยของพระองค์นะคะ กิจการการค้ากับต่างประเทศของไทยนะคะ เริ่มมีการเจริญก้าวหน้าอย่างกว้างขวางค่ะ ในปีพุทธศักราช 2155 บริษัทอินเดียตะวันออกของอังกฤษ ได้เข้ามาเปิดความสัมพันธ์ทางการค้ากับกรุงศรี และในปีพุทธศักราช 2164 ค่ะ เรือสินค้าของเดนมาร์กได้เข้ามาค้าขายกับไทยที่เมืองตรานาสี ลำดับที่ 22 ค่ะ สมเด็จพระเชษฐาธิราช ทรงเป็นพระโอรสของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรม เสด็จขึ้นครองราชสมบัติต่อจากพระบิดา ขณะพระชนมายุ 15 พรรษา ประมาณ 1 ปีต่อมาค่ะ พระองค์ก็ถูกเจ้าพระยากลาโหม สุริยวงศ์มหาอำมาตย์ที่มีอิทธิพลอย่างมากในราชสำนัก สำเร็จโทษในปีพุทธศักราช 2172 และลำดับที่ 23 ค่ะ สำหรับวันนี้ พระอาทิตยวงศ์ พระองค์ค่ะ ทรงเป็นพระอนุชาของสมเด็จพระเชษฐาธิราช ภายหลังนะคะการสำเร็จโทษของสมเด็จพระเชษฐาธิราช เจ้าพระยากลาโหมสุริยวงศ์ได้อัญเชิญพระอาทิตยวงศ์นะคะ ขณะพระชนมายุได้เพียง 9 พรรษาค่ะ ขึ้นครองราชสมบัติเป็นกษัตริย์ของกรุงศรี แต่ปรากฏนะคะว่าพระอาทิตยวงศ์ครองราชสมบัติได้เพียงแค่ 38 วันค่ะ เจ้าพระยากลาโหมสุริยวงศ์ก็สำเร็จโทษพระองค์ในปีพุทธศักราช 2172 ภายหลังเจ้าพระยากลาโหมสุริยวงศ์จึงปราบดาภิเษกขึ้นเป็นกษัตริย์ พระนามว่า สมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ราชวงศ์สุโขทัยจึงสิ้นสุดลงและแทนที่ด้วยราชวงศ์ปราสาททองค่ะ ขอบคุณนะคะความรู้จากสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน โดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ฉบับเสริมการเรียนรู้เล่มที่ 3 เกร็ดประวัติศาสตร์ แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะกับความรู้ที่ดีแบบนี้ในช่องคำไทยไทย ฝากกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้ช่องคำไทยไทยด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ฝากขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชมและรับฟัง สวัสดีค่ะ